สวัสดีค่ะ หลายๆ คนนะคะอยากจะทำประกัน แต่ไม่รู้ว่าจะทำประกันแบบไหนดี วันนี้เราจะมาบอกค่ะ ประกันชีวิตเล่มแรกที่ทุกคนควรจะมี ด้วยเจ้าประกันตัวนี้เลยค่ะ เมืองไทย Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ เราก็จะมายกตัวอย่างค่าเบี้ยให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ โดยตัวอย่างของเรานะคะ จะเป็นทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท และเป็นเพศหญิงนะคะ แต่ช่วงอายุจะมีให้เห็นค่ะว่าอายุเท่าไหร่เบี้ยเท่าไหร่นะคะ โดยถ้าหากเป็นเพศหญิงอายุ ยี่สิบ ปี เบี้ยประกันจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท อายุ สามสิบ ปี เบี้ยจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ บาท อายุ สี่สิบ ปี เบี้ยจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย บาทต่อปี และอายุ ห้าสิบ ปี เบี้ยจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็นไหมคะว่าค่าเบี้ยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามอายุ ฉะนั้นนะคะ ใครที่อายุยังน้อย ให้รีบตัดสินใจทำประกันชีวิตตัวนี้ไว้เลยค่ะ เรารับรองว่าดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุด อย่างตัวอย่างที่เพศหญิงอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เขาชำระเบี้ยทั้งหมด ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะ ค่าเบี้ยทั้งหมดที่เขาชำระไปก็คือ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท แต่ แต่ความคุ้มครองของเขาเท่าไหร่คะ ความคุ้มครองของเขา หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าค่าเบี้ยที่จ่ายกับความคุ้มครองที่ได้คุ้มค่าสุดๆเลย ดังนั้นแบบประกันตัวเมืองไทย Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ จึงตอบโจทย์ผู้ที่อยากทำประกันเริ่มต้นมีประกันสักเล่มหนึ่ง แถมยังคุ้มครองกันไปยาวๆถึงอายุ เก้าสิบเก้า เลยนะคะ เหมาะสำหรับการซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติม ไม่ต้องห่วงว่ากรมธรรม์จะหมดอายุสัญญาก่อน อายุน้อยยิ่งต้องรีบทำเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามค่าเบี้ยประกันได้เลยค่ะ ว่าอายุของคุณค่าเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ อย่าลืมนะ ประกันรีบทำตอนสุขภาพแข็งแรงตอนอายุยังน้อย พร้อมเมื่อไหร่ให้รีบทำเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย